นี่เส้นอะไร
เส้นสอง
3ค่ะ
สาม
คุณก็มั่วได้ใจนะคะเพราะนั้นคุณนี่รับรองออกไปที่เส้นดิฉันหายหมดแล้วค่ะ เส้น3เขาชาน่ะมันจะเกิดจากเส้น3ด้วย ได้ไหมวิน และเส้นนี้ถ้าจะกดอย่างนี้คนที่เป็นขาแพง มันไปด้วยนะ ถึงบอกว่าถ้านวดเพื่อสุขภาพอย่างเราอ่ะ มันแก้ได้ทุกอาการที่เขาเป็นแหละ แต่เราไม่ได้ไปพิสดารเขาปลอดภัย วันนี้เธอเพิ่งเป็นหมอนวดดังนั้นแก้ได้แต่เขาอาจจะไม่ใช่ดีขึ้นเร็ว ภายในวันเดียวก็ต้องมาซ้ำถูกไหมอย่าเป็นหมอเก่ง เมื่อไหร่ที่เธอบอกว่าเธอจะเป็นหมอเก่งเธอชอบไปหาอะไรมาทำให้เขาบาดเจ็บ เนี่ยโอ้โหเนี่ย เธอดูวินเนี่ยเส้นเขาแข็งขนาดนี้ถ้าใช้นิ้วนวดยังไม่ได้เลย
ไปโดนอะไรมา
โดนอะไรล่ะไม่ต้องโดนหรอกนั่งเฉยๆก็เป็นนอนเฉยๆก็เป็นพระพุทธเจ้าบอกว่าไง ทั้งอริยบททั้งสี่ต้องพอดีพอดีอ่ะ นอนมากไปก็เป็นเดินมากไปก็เป็น และอย่างเราอ่ะ ตอนนี้เราอ่ะร่างกายเราจะเสื่อมลงหรือจะเส้นต่างๆมันจะเจริญเติบโตหรือมันเสื่อมลง
เสื่อมลง
เพราะเรานวดจริงๆมันเล่นกับโลกแห่งความเสื่อมนะ เพราะนั้นอย่าไปบอกใครว่าหาย บอกว่าเขาจะดีขึ้นพอ รู้สึกไงวิน หรือต้องทำให้เขาได้อย่างนี้นะ เนี่ยเราอย่าไปคิดว่าเรานวดหนักแล้วไอ้นั่นแล้วอ่ะไม่ได้หรอกเราต้องทำให้เขาแบบรู้สึกโล่ง แล้วเป็นไงของเราต้องใช้ยาหม่องไหม
ไม่ต้อง
ฉะนั้นถ้าหมอนวดจริงๆอ่ะ เวลาเราไปนวดที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเขาไม่ใช้ยาหม่องแล้วตัวเราเบาขึ้นถือว่าเขาใช้ฝีมือเขามีฝีมือ ถ้าหมอนวดเนี่ยนี่ถึงรอบตะตุ่มถ้าหมอนวดที่ ใช้ยาหม่องอ่ะก็คือไม่ต้องมีฝีมือหรอก เราเองทายาหม่องเราก็ยังรู้สึกดี เนี่ยนี่ใต้ตะตุ่ม เนี่ย นั่นจะเห็นไหมมาถ่ายตรงนี้ไหม เดี๋ยวค่อยๆเดินค่อยๆเดินเดี๋ยวมันจะหลุดเฟรม
อาจารย์
<laughs> ให้หมดนะคะกรุณาไปทำให้ถูกต้องกันหน่อยนะคะ
แล้วนี่เราสามารถเราดึงขึ้นได้ใช่ไหม
ไม่ต้องดึงเลยค่ะ
กดธรรมดา
ขยันดึงขยันงัดจังๆได้ไหม
งัดเส้นไม่ต้องใช่ไหม
เนี่ยคนเขาตึงมาถึงตรงนี้แล้วตรงนี้ที่เราสอนกันน่ะเธอ มันสำคัญนะเธอไหมว่ามันร้อยมาถึงตรงนี้ถูกไหม ที่จุดไอเนี่ยกดข้าง
ข้างฝ่าเท้า
ฝ่าเท้าอ่ะ ได้ไหม
เส้นเอ็นข้อเท้า
ลงไปลงไปไป
เนี่ย จุดนี้นะคะจุดนี้นะคะเพราะถ้าสองมือแล้วไม่เห็นนะคะอันนี้ก็จุดนี้นะคะจุดนี้นะคะ นี่ตรงนี้เป็นเส้นนี่เส้น3ใช่ไหมตรงนี้เป็นเส้น2เราก็ยังนั่งกดได้เลยนะ เนี่ย
อืม
เวลาที่เธอรู้เส้นอ่ะจับตรงไหนมันก็โดนเส้นไม่รู้เส้นอ่ะจับไปก็ไม่โดน เนี่ย แข็งนะ แข็งนะเส้นวินแข็งนะเพราะว่ามัน เขาถึงได้ชาไง เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะโกยตรงนี้ได้ เนี่ยโกยตรงนี้เห็นไหม ตอนที่เรานั่งเราจะโกยตรงเส้นเอ็นร้อยหวายเนาะ แต่ตอนนี้เราจะโกยเส้นเนี้ยเส้นริมเนี้ยที่เขาจะร้อยเข้ามา ได้ไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นเราใช้ทั้งหมดได้5 นิ้วเนี่ยเธอว่าจะเหนื่อยไหมล่ะ ไม่ต้องไปขยันใช้เท้าใช้อะไรกับเขามากใช้เข่าหมอนวดชอบเอาเข่ามากดอ่ะเข่ากดยังไม่ดีเท่ากับใช้ศอกนะ เพราะเราจะต้อง เข่ามันใหญ่อ่ะพูดง่ายๆมันกว้างเกิน ศอกมันจะเฉพาะเจาะจงเยอะหน่อย ได้ไหม เนี่ยโอ้โหก้อนเนี่ยเห็นไหมเส้นใหญ่ๆใหญ่นะ
ดังกึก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 เลย
ให้เป็นเส้นนี้หรือเปล่า
เป็นเส้นนี้แหละ
อืม
มาสิอยากทำไหม
อยากทำ
อยากไหม <laughs> ของเราธรรมชาติYouTube เราธรรมชาติไม่มีการตกแต่ง
แหมดูหน้าคนชื่อเอนะ
กี่นาทีล่ะ
ผมหยุดไปแล้วทีหนึ่งอาจารย์
เอาอยู่แล้วต่อไงเรา